สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีกันไหมคะ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะสบายดีกันนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nikki Yui's Eyes ค่ะ หากใครเพิ่งเข้ามาใหม่ สวัสดีค่ะ ยุ้ยเองค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นภาคต่อของ episode ที่แล้วนะคะ ที่ยุ้ยพูดถึงเกี่ยวกับการสมัคร ไอ อาร์ ดี Number นะคะ คราวนี้นะคะ ยุ้ยจะพาทุกคนไปเลือก Tax Code กันเลยค่ะ Tax Code คืออะไร Tax Code ก็คือเป็นรหัสนะคะที่เราเนี่ยจะต้องเลือกค่ะก่อนที่เราจะทำงานนะคะ คือตอนแรกเนี่ยถ้าเราได้ ไอ อาร์ ดี number มาแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราก็ไปสมัครงาน ทางนายจ้างเนี่ยเขาจะให้ฟอร์มมาค่ะ เรียกว่าฟอร์ม ไอ อาร์ สามสามศูนย์ นะคะ ก็จะใส่ชื่อนามสกุล อาจจะมี passport number นะคะ แล้วก็ให้เลือก tax code ค่ะ รหัสการเสียภาษีนะคะ จะมีอยู่หลายตัวอยู่นะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะพาไปดูวิธีการหาว่าเราเนี่ยจะต้องใช้ tax code ตัวไหนนะคะ โดยที่มี สอง วิธีค่ะ วิธีแรกเนี่ยจะในเว็บไซต์ของ Inland Revenue หรือ ไอ อาร์ ดี ดอท จี โอ วี ที ดอท เอ็น แซด นี้นะคะ จะมี tools จะมีเครื่องมือนะคะที่จะสามารถให้เราเนี่ยช่วยหา tax code ของเราได้ค่ะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือในแบบฟอร์มของ ไอ อาร์ สามสามศูนย์ นะคะ ที่นายจ้างให้เรามาเนี่ยค่ะ หน้า สอง หน้า สาม เนี่ยเขาจะมีเป็นชาร์ตค่ะ ให้เราดูนะคะ เป็นชาร์ตค่ะ เดี๋ยวยุ้ยจะโชว์ให้ดูทีหลังนะคะ อันนั้นคือเป็นแบบ manual นะคะ ยุ้ยจะโชว์ทั้งแบบที่เป็น tools เป็นเครื่องมือการค้นหาในออนไลน์นะคะ แล้วก็แบบ manual ค่ะ ทั้งสองแบบนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยดูกันนะคะว่า ว่ามันแตกต่างกันยังไงทำยังไงนะคะ หากใครอยากติดตามต่อไปนะคะ ไปดูกันได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็แรกสุดนะคะ เราก็เข้าไปที่ google ดอท คอม นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะคะว่า tax code เอ็น แซด ค่ะ แล้วก็กด enter ได้เลย ระบบเนี่ยก็จะพาเข้าเราเข้ามาในหน้าลิงก์หน้าแรกแบบนี้นะคะ เราก็เข้าไปที่ ไอ อาร์ ดี ดอท จี โอ วี ที ดอท เอ็น แซด เข้าไปเลยค่ะ ระบบจะพาเรามาที่หน้าเว็บไซต์ของ ไอ อาร์ ดี หน้านี้นะคะ เราก็ลงมาที่ด้านล่างเลยค่ะ ย่อหน้าแรกนี้นะคะ ก็จะบอกเราว่าคุณเนี่ยต้องใช้ tax code เมื่อไหร่ ก็เมื่อคุณเนี่ยมีเงินค่าแรงนะคะ เงินเดือนหรือเงินได้จากสวัสดิการนะคะ เงินดอกเบี้ย เงินปันผล หรือเงินได้อื่นๆนะคะ รหัสการจ่ายภาษีนี้นะคะ อาจจะต่างกันขึ้นอยู่กับงาน หรือว่าขึ้นอยู่กับเงินได้นะคะ ก็ย่อหน้าสองนี้นะคะ เริ่มมาจากปีภาษีนะคะ คือวันที่หนึ่งเมษายน จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมของปีถัดไปนะคะ และเมื่อเรามารวมรายได้ทั้งปีภาษีนะคะ จากทุกรายได้ที่เรามีทั้งหมดนะคะ ทุกงานที่เราทำมานะคะ ไม่รวมถึงผลการขาดทุนนะคะ และอาจจะมีรายได้ที่หลงเหลือมาจากปีภาษีก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ ด้านล่างนี้ค่ะ ตรง Tax Code Finder นะคะ จะมีเครื่องมือให้เราค้นหารหัสการจ่ายภาษีของเราเองนะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องตอบคำถามตามนี้ค่ะ ข้อ หนึ่ง นะคะ คุณได้สวัสดิการ Income Tested Benefit หรือไม่นะคะ ก็จะมีปุ่มให้เราคลิกนะคะว่า yes หรือ no ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Income Tested Benefit เนี่ย สวัสดิการนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็จะเป็น Emergency Benefit ค่ะ ข้อ สอง นะคะก็เป็น Job Seeker Benefit นะคะ ก็คือเป็นสวัสดิการสำหรับคนที่ยังหางานอยู่นะคะ ข้อ สาม ค่ะ Solely Parents ค่ะ หรือที่เรียกว่า Solo Parents หรือว่าพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวนั่นเองค่ะ ข้อ สี่ ค่ะ Supported Living Payment ค่ะ เป็นสวัสดิการที่เราเนี่ยได้ดูแลผู้ป่วยนะคะ ที่ไม่ใช่คู่สมรสของเรานะคะ คนที่เราดูแลเนี่ยก็อาจจะเป็นลูกนะคะ หรือว่าเป็น Family Member ค่ะ เป็นสมาชิกในครอบครัวนะคะ ข้อ ห้า ค่ะ Young Parents Payment นะคะ ก็คืออพ่อแม่ที่มีอายุน้อยนะคะ อายุเนี่ยระหว่าง สิบหก ถึง สิบเก้า ปีค่ะ หรือและข้อสุดท้ายนะคะ Youth Payment ค่ะ ก็คือเป็นเด็กนะคะที่อายุ สิบหก ถึง สิบเจ็ด ปีที่ไม่ได้รับการ support หรือการสนับสนุนทางด้านเงินทองนะคะ จากพ่อแม่ค่ะ จากตรงนี้นะคะเราก็จะรู้แล้วค่ะว่าตรงนี้เราควรจะตอบอะไรนะคะ ยุ้ยตอบ no ไปนะคะคำถามถัดมานะคะ ก็จะถามว่าเป็นรายได้หลักหรือว่าเป็นรายได้รองนะคะ ยุ้ยก็จะเลือกเป็นรายได้หลักค่ะ จากนั้นค่ะเขาก็จะถามเราว่าเราเนี่ยเป็นเป็นผู้จ่ายภาษีของประเทศ New Zealand หรือเปล่านะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีคำอธิบายค่ะว่าถ้าเกิดเราเนี่ยอยู่ในประเทศ New Zealand นะคะ ในเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบสาม วันใน หนึ่ง ปีนะคะ เราก็จะเป็นผู้ที่จ่าย tax ของประเทศ New Zealand ค่ะ หรือเราเนี่ยมีที่อยู่ถาวรที่อยู่ในประเทศ New Zealand นะคะ หรือหากเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในประเทศ New Zealand แต่ว่าทำงานแล้วก็service ของรัฐบาล New Zealand นะคะ เราก็เป็นผู้จ่าย tax ของประเทศ New Zealand ค่ะ ในกรณีนี้นะคะยุ้ยจะตอบ yes ไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะถามว่าเราเนี่ยมี student loan หรือเปล่า เราก็ตอบไม่มีค่ะ จากนั้นค่ะ partner ของเรานะคะ คู่สมรสเนี่ยได้รับสิทธินะคะที่เป็น Work for Family Tax Credit หรือเปล่านะคะ ซึ่งก็คือการเงินนะคะที่ช่วยเหลือเลี้ยงดูเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีค่ะ ถัดมานะคะเป็นคำถามที่ถามว่ารายได้นี้นะคะที่เราได้รับเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ เป็นแบบ income tested benefit หรือว่าเป็นแบบ salary เป็นแบบ New Zealand Super หรือเป็นแบบอะไรนะคะ ถ้าเราทำงานแบบธรรมดานะคะ เช่นทำงานในร้านอาหารทำงานเป็นเชฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่ salary ได้ค่ะ ก็กดไปเลยค่ะ ติ๊กไปเลยค่ะว่า salary and wages ค่ะ จากนั้นนะคะเขาก็จะถามค่ะว่าภายในปี tax year เนี่ย เราจะคำนวณรายได้ของเราทั้งหมดนะคะว่าจะว่ารายได้ของเรานะคะอยู่ในระหว่าง สองหมื่นสี่พัน จนถึง สี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์หรือเปล่านะคะ ถ้าเราคิดว่าเท่านี้นะคะเราก็ตอบ yes หลังจากนี้นะคะก็จะมีโค้ดของเราขึ้นมาค่ะว่าของเราเนี่ยได้โค้ด M ค่ะ ง่ายเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกรณีที่สองนะคะ ทำงานสองที่พร้อมกันค่ะ มาดูงานที่สองกันค่ะ ก็ถามเหมือนเดิมนะคะ มี benefit หรือเปล่านะคะ ตอบ yes หรือ no แล้วก็ตอบ no ไปค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็จะมาเลือกเป็น secondary job ค่ะ แล้วคำถามถัดมานะคะ ก็มี student loan หรือเปล่า ก็ตอบไม่มี จากนั้นค่ะเราก็มาเลือกว่าปีทั้งปีนะคะ เราจะได้เงินที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ และ tax code ของเราก็จะได้เป็นโค้ด S ค่ะ แบบนี้เลย ง่ายมาก เดี๋ยวเรามาดูอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือไปที่ ไอ อาร์ สามสามศูนย์ form ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นฟอร์มที่นายจ้างเนี่ยให้เรามากรอกนะคะ เมื่อตอนที่เราได้งานแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะต้องใส่อะไรบ้างนะคะ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยค่ะ ก็ใส่ your detail นะคะ first name last name นะคะ ก็จะมี ไอ อาร์ ดี number ค่ะ ก็จะก็มี tax code ตรงนี้นะคะ แล้วก็เขียนลายเซ็นและวันที่ค่ะ หน้าถัดมานะคะ ก็จะเป็นชาร์ตนะคะ ให้เราเนี่ยได้อ่าน tax code ของเราเองนะคะ ก็วิธีเดียวกันกับเหมือนที่ในเว็บไซต์นะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องอตอบ yes ตอบ no แล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างเองนะคะ อันแรกเนี่ยก็จะถามว่าเราเนี่ยมีได้รับ income tested benefit หรือเปล่านะคะ ถ้า yes ก็ลงมาด้านล่างค่ะ ถ้า no ก็ไปด้านขวานะคะ เนี่ยค่ะลงมา แล้วก็ถ้าเราได้รับนะคะ is this tax code จะเป็นหา tax code สำหรับ tested benefit หรือเปล่า ถ้าใช่นะคะ ก็จะได้โค้ด M ค่ะ เดี๋ยวมาดูกรณีน้อง A กันนะคะ น้อง A เนี่ยมา New Zealand ด้วยวีซ่า Working Holiday นะคะ แล้วก็ทำงานในสวนผลไม้ค่ะ เป็นงานหลักงานเดียวนะคะ ก็ข้อแรกเนี่ยก็ถามว่าเป็นงานที่มาจาก Income Tested Benefit หรือเปล่า เราก็ตอบ no นะคะ จากนั้นค่ะก็ถามว่าโค้ดเนี่ยสำหรับ main highest income หรือเปล่า ก็เราก็ตอบว่าใช่นะคะ จากนั้นเนี่ยเขาก็ถามว่าเป็นผู้จ่ายภาษีหรือเปล่า เราตอบว่าใช่ค่ะ จากนั้นเนี่ยเงินรายได้ของเรานะจะอยู่ในช่วงระหว่าง สองหมื่นสี่พัน จนถึง สี่หมื่นแปดพัน หรือเปล่านะคะ เราก็อาจจะตอบว่าไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าผู้ถือวีซ่า New Zealand เนี่ยนะคะ อาจจะได้เงินน้อยกว่านี้นะคะ จากนั้นค่ะมี student loan หรือเปล่า เราก็ตอบไม่มีค่ะ น้อง A เนี่ยก็ต้องใช้โค้ด M ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกรณีถัดมานะคะ น้อง A คนเดิมค่ะทำงานหลักที่สวนผลไม้ค่ะ แต่ได้รับงานที่ สองทำร้านอาหารในตอนค่ำนะคะ งานที่ สอง ในวงเล็บงานร้านอาหารของน้อง A เนี่ย จะได้รับ tax code คืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ข้อแรกค่ะก็คำถามเดิมนะคะ รายได้นี้นะคะเป็นได้รับมาจาก income tested benefit หรือเปล่านะคะ เราก็ตอบว่าไม่ใช่ค่ะ คำถามที่ สอง ค่ะ ก็ถามว่า tax code เนี้ยเป็น main main income หรือว่า highest source ของ income หรือเปล่านะคะ เป็นรายได้หลักหรือเปล่านะคะ เราก็ตอบว่าไม่ใช่ค่ะ จากนั้นนะคะไม่ใช่เนี่ยเราก็ต้องลงมาที่หน้า สองแล้วค่ะ พอเราลงมาที่หน้า สอง นะคะ ก็จะมีคำถามที่ว่า ในปีภาษีนะคะ น้อง A เนี่ยมีรายได้ หมื่นสี่พัน หรือน้อยลงน้อยกว่าหรือเปล่านะคะ เราก็อาจจะตอบว่าไม่ใช่ค่ะ เพราะว่านางทำสองงานเนาะ นางอาจจะได้เงินมากกว่านี้ค่ะ คำถามที่ สอง ค่ะ ถามว่า ถ้าไม่ใช่เนี่ย หมื่นสี่พัน จนถึง สี่หมื่นแปดพัน หรือเปล่า ยุ้ยคิดว่าน้องน่าจะได้เงินประมาณนี้นะคะ ก็เลยตอบว่าใช่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็น้องมี student loan หรือเปล่า น้องมา working holiday ค่ะ น้องไม่มี student loan แน่นอนค่ะ ก็เราจะได้ tax code ว่า tax code S ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็จะรู้แล้วว่า tax code ของเราเนี่ยใช้แบบไหนตัวไหนนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยว episode ต่อไปนะคะ ยุ้ยจะพาทุกคนเนี่ยมาคำนวณรายได้กันค่ะว่ารายได้เราเนี่ยโดนหักภาษีแล้ว เมื่อเรามีเมื่อเรามี ไอ อาร์ ดี number แล้วนะคะ และเมื่อเรามี tax code แล้ว แล้วเราไปสมัครทำงานค่ะ สมมุติว่าเขาให้เราที่อ่ายี่สิบ ดอลลาร์ต่อหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเราทำไปทั้งหมด สิบ ชั่วโมง เราอยากรู้ว่าเราเนี่ยจะได้เงินเหลือจากภาษีเนี่ย เราจะได้เงินเข้าบัญชีเราเนี่ยเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยว episode หน้านะคะ ยุ้ยจะพาทุกคนเนี่ยนะคะ ไปคำนวณเงินภาษีกันค่ะ เจอกัน episode หน้าค่ะทุกคนก็หากใครชอบเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้นิกกี้คนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย